ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมา มาเบิ่งควายนะครับกะพอดีนะครับ อ่า ยายเพิ่นอยากเปิดนะครับพอดี อยากที่แบ่งออกนะครับเพราะว่า มันเพิ่นพาแต่ออกลูกเนาะครับเดี๋ยวก็สิไปถามยายเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ ยายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอา อันนี้ควายแม่นี่ซื้อหยังครับนี่
โอ้อีโก อีโก
น้องโกนะครับ
เออน้องโก
เป็นสายอ่า สายสายอิหยังก็คือ
พ่อเพิ่นฟังแปดเลี้ยว เออ
โอ้เป็นเป็นลูก เป็นลูกชายป๋าปังนะครับแต่ว่าแม่เพิ่นพาหมู่หล่ามานะครับ
เออ เออ
น่าสิเกิดจาก อ่าแม่ไทยนะครับพาพ่อหมู่หล่าหรือว่า เกิดจากแม่หมู่หล่าพาพ่อไทยนะครับมันกะ จังสีแหละครับเดี๋ยวสีผ้าไปเบิ่งนะครับรอบๆนะครับรอบๆตัวก่อนนะครับ อายุสี่ปีแม่นปะครับ
แม่น
อายุสี่ปีนะครับ ลูกตัวที่แรกนะครับเป็นลูกตัวผู้ครับ
เลี้ยงง่ายกินง่าย
ความสูงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกลบนะครับวัดให้แล้วนะครับ นี่ครับ ดำปานทานครับ เดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายก่อนเนาะครับเนาะ นี่ นะครับออกลูกได้สามมือครับ สามมือ เป็นลูกชายป๋าปังนะครับนี่ให้เบิ่ง ลูกก่อนครับ นั่นแลบดินพร้อมเห็นบ่ครับ
<laughs>
นะครับ ลูกชายป๋าปัง ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้อ่าสายต่างนะครับที่ ที่ อ่าเป็นหมู่ล่านะครับ กะ ลองนะครับลองโทรเข้ามาหรือว่า เม่นเข้ามาก็ได้ครับ ใต้โพสต์นะครับใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็สิถามมาเพิ่นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับเปิดเปิดราคาไว้บ่ครับ
ไม่พูดแล้วเป็นผู้ว่า ไม่ เปิดราคาเท่าไหร่ลูก
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าต่อรองได้นะครับ เป็นลูกลูกชายป๋าปังนะครับ ย่าเพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบห้านะครับ กะ ผู้ใดนะครับที่กำลังหานะครับสายต่างอยากเอาไปเลี้ยงนะครับ หรืออยากเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับกะ แนะนำเลยครับก็เป็นแม่นี่นะครับ กะเงี้ยวๆจังสิละครับ นี่ ลูกชายย่างน้ำดากนะครับ ลูกชายป๋าปัง เปิดไว้ที่แปดเอ้ยเจ็ดสิบห้านะครับต่อรองได้นะครับ พิกัดนะครับพิกัดอยู่ที่อ่าบ้านปะอาวนะครับตำบลปะอาว อำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ใด สนใจกะโทรมากกันเลยครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง เก้านะครับ โทรมาหาเพิ่นเลยครับบอกว่า อ่าเบิ่งมาจากช่องโพธิ์ศิริฟาร์มกะ ลดให้พิเศษครับ เนี่ยนะครับราคาแบ่งปันนะครับ เอาไปพัฒนาต่อนะครับกะ พ่อได้เลี้ยงนะครับ เบิ่งไกลๆอีกก่อนลูกชายเป็นตาหักคือหยังนี่ เอาผู้ใดมักกะเจ็ดสิบห้าเนาะครับมาต่อเอาโหลดครับ กินหญ้าเก่งเก่งเนาะครับเนาะ คุณดา
สินอนยาปากคอกพู้นแหล้ว
ออกได้สามมือ อย่างดำครับนี่ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มกะ ฝากรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อๆไปนะครับ กะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ